บาดขาเจ้ามันสิ มันมีดินทรายไหลลงต้นนี้
ดินทรายไหลลง
เขามันสิไหลจะวานสิขึ้นบ่นี่
ขึ้นขึ้นกำลังสิขึ้นแล้วนี่
กำลังขึ้นชีพแล้วว่าเตี้ย
แม่นกำลังขึ้นชีพแล้วพุ่น ทางลุยป่าเขาพุ่นลูกน้องงานน้ำคน <laughs> ลูกน้องก็ตามไปที่ตามไปเบิด
มาเรียกเขาข่อยท่านใส่ปุ๋ยเตียนี่
เอาสร้างว่าเถอะคืองามเถอะ
ท่านใส่ปุ๋ยจักวันนี่
เออ
แต่ว่าข่อยคือบ่ทันมีเงินใส่อยู่ซั่นดิ ข่อยคิดว่าสิชวนบักเพชรไป ธ.ก.ส. ไปเบิ่งเงินประกันเขามีตายจักรอบก่อนบ่
ไปเบิ่งโลดไปเอามาใส่โลด
เขาว่าท่านใส่ปุ๋ยแม่นะนี่
แต่มันยังงามอยู่เอามาใส่แน่ ขอยก็ว่าสิหามาใส่อีกอยู่เดี๋ยวขอท่านไปซ่อมเบิ่งเขาอยู่
นี่ล่ะแต่ว่ามันขึ้นไปนะนี่
ขึ้นขึ้นงวดว่าหันมันบ่เป็นจังซี่ งวดนี้มันงามตัวนี้ พุ่นน่ะแผนกน้ำแม่มไปทางใดยังน้ำคนย้ายเบิดพุ่นเด็กหน่อยเอ้าแค่ละก้อนแล้วบัดที่นี่ <laughs> ไปซาโก้ซาโก้กินขนมแซ่บหลาย แซ่บหลายมันบ่มักเขามันมักขนมต่อซาโก้ไปอีหลาไป ไปเลย
อันนี้คนหมูเศร้าว่านนี่นี่
อุ้ยไข่มันคนให้มันอันนั้นก็หนีเนี่ยกะไข่ กันแต่บ่ได้คน กันแต่บ่ได้คนให้มันเหนียวเหนียวอยู่กับคน
ว่าคน
มันแห้งกล้ามก็หนีเนี่ยกะไข่ มันสิคนง่าย
บัดนี้เนาะคากะหลายหลาย
เดี๋ยวคือบางคนไปขายมันหลาย
ไป ไปยากเรียกเขาบ่ได้คนไปขายดอก ทำงานให้สิ แค่อยู่หั่นแล้วไปถับปลูก
อืม นักเวียกว่าไม่เวลาได้เฮ็ดขายติ ดูคักดูแน่เว้ย ต้องขยันนี่เราเฮ็ดเกษตรกรผสมผสาน มันมีผู้ยังมานอนนำอีกติแม่ยายนินมามาอีกบ่
โอ้ยมา 3-4 คืนแล้วก็เมียแล้ว
วันนี้บ่มาอีกง่ายติบัดนี้
เสียงหน้าก็หกเลยนี่
เอาเถียงหน้าคนเฮ็ดเวียกเนาะ
อันอ้อมไปทางนั้นไปเก็บเอาบัก อันนี้ก่อนนะนี่ไปเก็บเอาบักพริกไปกินนะเจ้า
ใส่บักพริกอยู่ใส่เดี๋ยวนี้
บักพริกอยู่หั่น
เก็บเอาจักหน่อยดอก
ไว้บ่หลายดอก
บ่ได้ตำป่นตำแจ่ว
ข้างบักแตงไปซื้อกับเฮ็ดข้างตำได้ตัดข้างมาเสริมอีก
โอ้ มันตำ
เออ มันข้างตำแม่นาลีก็เลยมาเสริมขึ้นอีก
มันงามเด้
มันงาม เดี๋ยวปลูกบักขี้เคียก็บักแตงพร้อมกัน บักขี้เคียก็ซ้ำนี่บักแตงเป็นหน่วยแล้ว
เอามันบ่ถึกหน้าฝนเนาะ ขี้เคียเนาะ ถึกหน้าหนาวเนาะ
แต่ว่าข่อยก็ปลูก แต่ว่าข่อยปลูกได้หน้านี่นี่เป็นราคาเนาะนาลี
แม่น
แต่ว่าข่อยก็เลยปลูกไว้
มันปลูกได้หน้านี้เป็นราคาแหละ แต่มันบ่ค่อยได้ดอกงามนี่
แม่น ได้บ่ได้สั่งแม่มัน
เออ ผู้ใดปลูกก็บ่ค่อยได้ดอก
อันนั้นน่ะลี่
ค่ะ
บักแตงนี่หน่วยอะดิน่ะลี่
เป็นหน่วยแล้วคักเนาะ
นี่แต่ว่ามื้อวานข่อยก็เก็บออกเบิ่งดูนี่
ได้จักมื้อแล้วก็เป็นหน่วยแล้วแท้
บ่ค่อย 20
ขอบคุณที่ชมคลิป
ถ้าท่านค่อย